สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวก
และดิฉันสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์ค่ะ
ในรายการข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2563
และวันนี้นะคะที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้มีการจัดกิจกรรมถึง 3 กิจกรรมด้วยกันค่ะ โดยกิจกรรมแรกนะคะเริ่มจากในช่วงเช้า เป็นกิจกรรมบำเพ็ญกุศลและสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า 5 สิงหาคม 2563 ค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่โดมอเนกประสงค์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ดร.รังสิตวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ให้การต้อนรับพลตรีปรีชาจึงมั่นคง รองแม่ทัพภาคที่ 2 ประธานในกิจกรรมบำเพ็ญกุศลและสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิด โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า 5 สิงหาคม 2563 ครบรอบ 133 ปี โดยคณะศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากองทัพภาคที่ 2 โดยภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมการตรวจสุขภาพ การแสดงดนตรีจากชุดมวลชนสัมพันธ์ กองพันพัฒนาที่ 2 ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองและเด็กๆเป็นอย่างมากค่ะ จากนั้นนะคะประธานในพิธีได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน พร้อมกับเงินสนับสนุนให้กับทางศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เหมือนที่เคยปฏิบัติในทุกปีที่ผ่านมา ทั้งนี้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2430 ได้พัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของกองทัพบก และสถานการณ์ของประเทศ โดยผลิตนายทหารสัญญาบัตรให้แก่กองทัพบก ให้มีความรู้ด้านวิชาการ ด้านวิชาการทหาร รวมทั้งปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรมจริยธรรม เพื่อรับใช้ประเทศชาติ ทั้งในด้านการพัฒนาและปกป้องอธิปไตย
จากนั้นเป็นกิจกรรมเปิดโครงการอาชาบำบัดเพื่อเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษรุ่นที่ 4 ครับ เมื่อเวลา 10:30 น.ที่สนามอาชาบำบัดศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ดร.รังสิตวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ให้การต้อนรับพลตรีปรีชา จึงมั่นคง รองแม่ทัพภาคที่ 2 ประธานในพิธีเปิดโครงการอาชาบำบัด เพื่อพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษรุ่นที่ 4 โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ผู้ปกครอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา และครูฝึกขี่ม้ารวม 50 คน ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพภาคที่ 2 กองพลทหารม้าที่ 3 กรมทหารม้าที่ 7 กองพันทหารม้าที่ 8 โรงพยาบาลค่ายสุรนารี และศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ที่ผ่านมาได้ดำเนินการโครงการไปแล้ว 3 รุ่นด้วยกันครับ ผลของการดำเนินงานก็ได้รับผลตอบรับจากผู้ปกครองของบุตรที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และผู้ที่สนใจเป็นอย่างดียิ่งครับ พร้อมทั้งเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ที่ได้รับการฝึกอาชาบำบัด มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ เป็นการจัดโครงการในรุ่นที่ 4 กำหนดขึ้นภายใต้นโยบายการกำหนดยุทธศาสตร์ การทำงานเพื่อสังคม โดยใช้กิจกรรมอาชาบำบัด ให้บริการสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ทางด้านสติปัญญา ทางด้านการได้ยิน และโดยเฉพาะบุคคลออทิสติก ทั้งนี้เพื่อให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ได้รับการพัฒนาฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างเหมาะสม ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม ตามประเภทความพิการของแต่ละบุคคล โดยใช้กิจกรรมอาชาบำบัด พัฒนาให้ครูบุคลากรที่เกี่ยวข้อง และผู้ปกครองมีความรู้ ทักษะ เทคนิคการฟื้นฟูสมรรถภาพ และเป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการดูแลช่วยเหลือ เพื่อพัฒนาฟื้นฟูศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยใช้กิจกรรมอาชาบำบัด แก่สถานศึกษา ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม 2563 ถึง 1 กันยายน 2563 จำนวนทั้งสิ้น 12 ครั้ง
และปิดท้ายกันนะคะที่การประชุมกรรมการบริหารเพื่อรับทราบผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมสุรนารี ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ดร.รังสิตวุฒิ สุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ เป็นประธานในการประชุมกรรมการบริหาร การรับทราบผลการดำเนินงาน โครงการกิจกรรมต่างๆ ในรอบระยะเวลาที่ผ่านมา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การวางแผนการดำเนินงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในอนาคต และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในวันนี้ดิฉันสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์
ผมคณินจุลเสวก พร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ